กษัตริย์องค์ก่อนได้ป่วยหนัก เหล่าเสนาธิการเสนอให้เจ้าชายขึ้นครองราชย์แทน เจ้าชายตอบรับทันทีและบอกกับทุกคนว่า ไม่ว่าปัญหาในประเทศจะเป็นเช่นไร พวกเราจะฝ่าฟันไปด้วยกัน คำพูดนั้นสร้างความประทับใจให้เหล่าเสนาธิการ แต่เมื่อพวกเขากลับไป เจ้าชายกลับงอแงเป็นเด็ก และคิดที่จะขายประเทศนี้ทิ้งซะ ก่อนที่เขาจะเริ่มแผนการขาย ประเทศเพื่อนบ้านอาศัยโอกาสนี้ ที่จะบุกเข้ามายึดครองแทน เขาคิดแค่ว่าจะรีบไปเจรจาสงบศึกเท่านั้น แต่น้องสาวของเจ้าชายกลับคิดว่า พี่ของเขาไม่มีทางยอม และอวยพรให้เขาได้รับชัยในสนามรบ เมื่อถึงวันที่สงครามจะเริ่ม เขาคิดว่ายังไงก็ต้องแพ้ เนื่องจากอีกฝั่งมีกำลังพลที่มากกว่า แม่ทัพขอให้เขาไปพูดปลุกกำลังใจทหาร สิ่งนั้นทำให้ทุกคนฮึกเหิม และเอาชนะในศึกครั้งนี้ได้ เมื่อได้รับชัยชนะเหล่าเสนาธิการเสนอ ให้เจ้าชายบุกคืนเพื่อยึดอาณาเขตเพิ่ม เจ้าชายแค่อยากจะถอยทัพกลับบ้าน จึงเสนอให้บุกเหมืองทองของศัตรู เนื่องจากไม่มีข้อมูลที่มากพอ เขาคิดว่าทุกคนจะต้องถอดใจแน่ แต่นั่นกลับทำให้พวกเขาฮึกเหิมขึ้นไปอีก และท้ายที่สุด พวกเขาก็บุกยึดเหมืองทองสำเร็จซะงั้น